待到明月结霜，待到旷野苍茫。
อืม
เออ
อืม
อืม
เออ อ้าว
อืม
<laughs> สหายมาแล้วเหรอ ตอนนี้ข้ามีเจ้าเป็นเพื่อนแค่คนเดียว มาดื่มให้กับมิตรภาพของเรา ดื่ม
อ๋อ
อ่า
<laughs> ดื่มกันดื่มกัน
<laughs>
อา โยเย่ จะดื่มมาทั้งคืนยังไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้ท้องเจ้าว่างอยู่ มันไม่ดีกับบาดแผล ข้าเลยซื้อซาลาเปามาให้ กินสักหน่อยนะ
อืม
เออ
อืม
อืม
ข้ากัดเจ้า เจ้าก็ไม่ร้องสักแอะ น่าเบื่อใช่ไหม เจ้ารู้หรือเปล่า ตอนที่ข้าเป็นเด็ก ตอนข้าไม่สบายใจ ข้าจะชอบกัดคน แต่ว่าตอนนั้น คนรอบข้างบอกว่า <laughs> ข้าป่าเถื่อนเกินไป ไม่มีความเป็นผู้หญิงสักนิด แต่ว่าท่านพ่อข้า เขาคนเดียวที่ไม่เคยดุข้า ข้ากัดเขา เขาก็ไม่เคยร้องสักแอะ <laughs> ท่านพ่อบอกว่า ข้าคือดวงจันทร์บนฟ้า ก็ควรจะมีอิสระ <laughs> ยังบอกว่า ต่อให้ข้าเจาะท้องฟ้าเป็นรู เขาก็จะไปหาเจ้าแม่นีว่า ให้นางช่วยอุดให้ แต่เจ้าดูสิ ดูสิ ตอนนี้ไม่มีดวงจันทร์ ท่านพ่อข้าก็ไม่อยู่ โอ้ย
เออ โยเย่
เหล้าหมดแล้ว
<laughs> หยุดเย่
อืม
แสงของดวงอาทิตย์เจิดจ้ากว่าอบอุ่นกว่า ปกป้องเจ้าดีกว่า วางใจเถอะ ต่อไปข้าจะเป็นดวงอาทิตย์ที่ปกป้องเจ้า
อืมอุ่นจัง